ก็อยากเรียนว่าทั้งสมศักดิ์ ทั้งปวินน่ะนะไม่ต้องไปซ่าอยู่ข้างนอกกลับมาประเทศไทยได้เลยฮะ คนไทยรออยู่ฮะ นะฮะและตอนนี้ คำสั่งหมายเรียกไม่มีความผิดแล้วนะขัดต่อรัฐธรรมนูญก็รีบกลับมาประเทศไทยนะฮะ ผมในฐานะคนไทยเนี่ยรออยู่ แล้วก็วรเจตน์ก็ต้องแสดงความยินดีนะคณะนิติราษฎร์เมื่อก่อนดังมากเลย นะครับตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะไอเด็กรุ่นใหม่ที่อ้างตัวเป็นเด็กรุ่นใหม่คณะราษฎรราษฎรเลยเนี่ย นะครับ ก็ออกมาเรียกร้องระวางเป้าหมายชัดเจน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเป็นประเด็น นะครับที่เกี่ยวข้องกับคำถามนะหุ้นส่วนถามผมมา เรื่องของศาลรัฐธรรมนูญนะฮะประกาศนะฮะคสชสองฉบับ นะครับให้ลงโทษผู้มาไม่มารายงานตัวขัดต่อ รัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับหลังวรเจตน์ยื่นให้มีการตีความ นะครับก็เล่าให้ฟังตกลงว่าคดีนี้จะเป็นยังไงเนี่ย มาจากศาลแขวงดุสิตส่งคำโต้แย้งของจำเลยคือวรเจตน์ ภาคีรัตน์เพื่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญนะครับพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองหนึ่งสอง ว่า นะครับประกาศคณะรักษาความสงบเรียบร้อยหรือคสช ฉบับที่ สิบเก้า นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องให้บุคคลมารายงานตัวตามคำสั่ง นะครับของคณะ รักษาความสงบเรียบร้อยนะครับลงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับและประกาศรักษาความสงบเรียบร้อย <coughs> ฉบับที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องนะกำหนดการฝ่าฝืนหรือขัดแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ นะครับผลการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัย นะครับว่ากรณีการประกาศคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติเนี่ย ให้บุคคลมารายงานตัวสองฉบับดังกล่าวนะครับมีมติเอกฉันท์ว่าขัดแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบหก นะครับโดยเฉพาะประกาศคณะรักษาความสงบเรียบร้อย ฉบับที่ ยี่สิบเก้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องบุคคลมารายงานตัวตามคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติลงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีมติเสียงข้างมากว่าขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบเก้า วรรคหนึ่งด้วย นะครับจากคำวินิจฉัยดังกล่าวนะครับสรุปได้ว่าประกาศนะทั้งสองฉบับให้บุคคลเข้ามารายงานตัวนั้นนะ หรือฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งบุคคลให้มารายงานตัวเป็นความผิด นะครับลงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมและ เฉพาะในส่วนโทษทางอาญาขัดรัฐธรรมนูญนะครับทั้งสองฉบับ แต่ในส่วนของฉบับที่ ยี่สิบเก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บุคคลมารายงานตัวตามคำสั่งของคณะรักษาความสงบเรียบร้อย ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นอกจากจะขัดต่อรัฐธรรมนูญ ยี่สิบหก แล้วนะครับก็ขัดตามรัฐธรรมนูญ ยี่สิบเก้า ด้วย นะครับมาตรา ยี่สิบเก้า ด้วย ทำให้ประกาศทั้งสองฉบับไม่มีผลบังคับใช้ต่อกฎหมายอีกต่อไปผู้ที่ถูกคำสั่ง คณะรักษาความสงบเรียบร้อยให้มารายงานตัวแล้วจึงไม่ มีโทษทางอาญาแต่ประการใด นะครับ สำหรับรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบหก ระบุว่ากฎหมายที่มีผลจำกัดสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลต้องเป็นไปตามเงื่อนไข ที่บัญญัติไว้ตามรัฐธรรมนูญ ในกรณีรัฐธรรมนูญมิได้บัญญัติเงื่อนไขไว้ กฎหมายดังกล่าวไม่ขัดต่อหลักนิติธรรม ไม่เพิ่มภาระหรือจำกัดสิทธิเสรีภาพของบุคคลเกินสมควรแก่เหตุ และกระทบต่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของบุคคลมิได้ รวมทั้งต้องระบุเหตุผลความจำเป็นในการจำกัดเสรีภาพด้วย นะครับกฎหมายวรรคหนึ่งต้องมีผลบังคับใช้ เป็นการทั่วไป นะครับไม่มุ่งเป้าหมายบังคับใช้แก่คนใดคนหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ขณะที่ในรัฐธรรมนูญ มาตรา นะครับยี่สิบเก้าระบุว่าบุคคลใดไม่ต้องรับโทษอาญานะครับเว้นแต่ นะครับ ไม่ต้องรับโทษอาญา นะครับ เว้นแต่จะกระทำอันเป็นกฎหมายนะครับที่ใช้อยู่ในเวลา นะครับที่กระทำนั้น บัญญัติ ความผิดและ กำหนดโทษไว้และโทษที่จะลงแก่บุคคลนั้นจะหนักกว่าโทษที่บัญญัติไว้ในกฎหมายที่ใช้อยู่ในเวลาที่กระทำความผิด นะครับสำหรับศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรเจตน์ นะครับ ก็ ปรากฏว่าเป็นอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และเป็นอาจารย์พิเศษ ในสถาบันการศึกษาอีกหลายแห่งมีชื่อเสียงเรื่องการก่อตั้ง คณะนิติราษฎร์ขึ้นมานะครับ หลังรัฐประหาร วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คณะรักษาความสงบเรียบร้อยก็ออกคำสั่งให้วรเจตน์ไปรายงานตัว นะครับ ปรากฏว่าก็ไม่ไปแล้วก็ไปให้ไปรายงานตัวอีกครั้งที่สถานีวิทยุกระจายเสียงรายงานว่าวรเจตน์มอบหมายให้พัชรินทร์ภริยาเข้ารายงานตัวแทนให้เหตุผลว่าเขาป่วยจึงไม่สามารถเข้ารายงานด้วยตัวเอง นะครับต่อมา สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำนักข่าวหลายแห่งรายงานว่าทหารเข้าทำการควบคุมตัววรเจตน์ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ หลังเดินทางกลับจากเขตปกครองพิเศษฮ่องกง นะครับสำนักข่าว บางสำนักนะครับ ก็มีการรายงานว่า นะครับทำการสอบสวนปากคำผู้ต้องหา นะครับ แล้วก็มีการขอศาลอนุมัติ นะครับ ฝากขัง นะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน และห้ามนำตัววรเจตน์ไปเรือนจำกรุงเทพ ครอบครัวของวรเจตน์ได้ยื่นประกันตัวจำนวน สองหมื่น บาท นะครับในเวลาต่อมาศาลอนุญาตให้มีการประกันตัวซึ่งมีเงื่อนไขห้ามเคลื่อนไหวทางการเมืองต้องอนุญาต ก่อนออก นอกราชอาณาจักรและให้มารายงานตัวตามเวลาที่นัดหมาย ต่อมาการต่อสู้หลังโอน นะครับการพิจารณาคดีจากศาลทหาร มาที่ศาลยุติธรรมวรเจตน์ได้ยื่นร้องต่อศาลแขวงส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาว่า กฎหมายดังกล่าวขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่และศาลได้วินิจฉัยทั้งสองฉบับขัดต่อรัฐธรรมนูญ จากประเด็นนี้นะครับสิ่งที่ตามมานะครับก็เกิดเกิดเหตุการณ์หลายประเด็นที่ตามมา วิษณุเครืองามก็ได้ให้ความคิดเห็นว่าการกระทำของเจ้าที่นั้นไม่มีความผิดนะคือของคสช.ในสมัยนั้นไม่มีความผิด พอไม่มีความผิดแล้วก็ไม่มีผลย้อนหลังและที่สำคัญก็คือว่าคสช.นั้นมีการยกเลิกไปแล้วนะครับก็เป็นสาเหตุทำให้วรเจตน์ไม่มีความผิดไอ้ขออภัยฮะทางวรเจตน์นั้นก็ไม่มีความผิดด้วยเจ้าที่ที่จับกุมก็ไม่มีความผิดด้วย ขณะเดียวกันนายอุดมรัตน์ นะฮะอมฤตอดีตกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งเป็นคนเขียนรัฐธรรมนูญเรื่องนี้ไว้ได้กล่าวถึงกรณีศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าคำสั่งของคสช.ที่กำหนดให้มารายงานตัวนั้นตกลงมันยังไงกันแน่นะผิดหรือถูกนะฮะ เขาบอกว่าเพราะ อันนี้เหมือนกับคนที่ไปออกกฎหมายแล้วกฎหมายมาขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญกฎหมายนี้ก็ สิ้นผลบังคับใช้แต่จะบอกว่าการที่ทำให้ยุ่งยากช่วงกฎหมายนั้นออกมา ศาลรัฐธรรมนูญยังไม่มีคำวินิจฉัยแล้วส่งผลกระทบ คงจะไปบอกอย่างนั้นไม่ได้เพราะท้ายสุดคนที่ออกกฎหมายเขาก็เข้าใจว่าเขาใช้อำนาจในการออกณเวลานั้นๆนะครับนายอุดมนะฮะกล่าวว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยเช่นนั้นคนที่เดินทางออกไปนอกประเทศก่อนหน้านี้เพราะไม่ต้องการรายงานตัวตามคำสั่งของคสช.
นะครับก็สามารถกลับมายังประเทศไทยได้ เพราะคำสั่งเรียกของคสช.ไม่สามารถใช้บังคับได้ตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ออกมานะครับจริงๆเรื่องของ เวลาเราพูดถึงอำนาจของภาครัฐมันมีอำนาจอยู่แล้ว แต่อำนาจนี้จะสืบ ว่าเขามีเจตนาทำให้เกิดความเสียหายพูดยากเพราะวัตถุประสงค์ของการออกกฎหมายเป็นเรื่องเฉพาะหน้าที่เห็นว่าเขามีอำนาจมันยากที่จะบอกว่าก่อนหน้านี้เกิดความเสียหายฉะนั้นต้องรับผิดทางแพ่งทางอาญามันยุ่งยาก ที่จะตีความว่าเป็นการกระทำโดยมิชอบคงไม่ได้ เพราะเป็นความเห็นทางกฎหมายที่แตกต่างกันไป ในขณะที่นายไพบูลย์นิติตะวัน นะครับบอกว่านักวิชาการหรือนักการเมืองที่อยู่ต่างประเทศสามารถใช้สิทธิ์ นะครับ คำสั่งศาลรัฐธรรมนูญกลับมายังประเทศไทยได้แต่บุคคลเหล่านี้ที่หนีไปต่างประเทศไม่ได้หนีไปเพราะถูกหมายเรียกเพียงอย่างเดียว มีเรื่องอื่นๆอยากให้บุคคลเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นนายสมศักดิ์เจียมธีรสกุลหรือปวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์เดินทางกลับมายังประเทศไทย นะครับสรุปก็คือว่าที่ศาลรัฐธรรมนูญพิพากษาเนี่ยเป็นเรื่องคดีเก่า นะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พอคสช.ถูกยกเลิกไปก็ไม่มีอำนาจนะครับแล้วก็เป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญวรเจตน์ก็พ้นผิด พอวรเจตน์พ้นผิดเมื่อขัดต่อรัฐธรรมนูญนั่นหมายความว่าก็ถูกมองย้อนหลังว่าตกลงคำสั่งคสช.มันถูกหรือผิด นะครับแต่ในเมื่อคสช.มียกเลิกไปแล้วนะครับแล้วก็มีคำสั่ง ในท้ายรัฐธรรมนูญว่าคำสั่งอื่นใดของคสช.นั้นนะก็ถือว่าเป็นการนิรโทษกรรมทำให้คสช.ถึงแม้จะขัดรัฐธรรมนูญก็ไม่ต้องรับผิด ขณะเดียวกันก็ไม่มีผลย้อนหลังนะครับสรุปง่ายๆก็คือว่าคสช.ที่ออกคำสั่งไม่มีความผิด นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจนะพี่ไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยก็บอกว่าเนี่ย ให้สมศักดิ์ กับปวิน นะแน่จริงมาเลย นะ มา ราย มาประเทศไทยได้เลยนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ทั้งปวินทั้งสมศักดิ์เนี่ย นะครับเคยถูกเรียกรายงานตัวแต่ก็ไม่ยอมมารายงานตัวแล้วก็หนีออกนอกประเทศ นะครับที่สำคัญก็คือว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่ใช่มีคดีนี้คดีเดียว มีคดีอื่นๆอีกมากมาย นะครับโดยเฉพาะพรบคอมพิวเตอร์และมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับหุ้นส่วนสังเกตให้ดีในระยะเวลาที่ผ่านมาในเชิงงานวิเคราะห์เราจะเห็นว่าทั้งสมศักดิ์เจียมธีรสกุลนะฮะซึ่งปรากฏว่าป่วย เส้นเลือดในสมองแตก ร่างกายครึ่งซีก นะฮะไม่สามารถที่จะใช้งานได้ตอนนี้ก็พูดได้ไม่เต็มปากก็ใช้ข้อเขียนเอา นะก็หายไปพักนึงก็กลับมาดีขึ้น นะครับที่ผ่านมาก็มีการแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาพรบคอมพิวเตอร์มาตราข้อหามาตราหนึ่งสองทั้งสองคน นะครับส่วนปวินเนี่ย ก็ไปอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น นะครับทั้งสองคนนี้ก็จะพยายาม หมิ่นพระบรมเดชานุภาพหลายต่อหลายครั้งนะครับโดยเฉพาะปวินนะตอนหลังนี่หนักเลย นะฮะแล้วก็ไม่ใช่หมิ่นเฉพาะ สถาบันนะ เขาก็ด่าไปเรื่อยละลานไปทั่วเหมือนกัน ตอนนี้นะก็เป็นคำท้านะของพี่ไพบูลย์นิติตะวันก็แน่จริงก็กลับมานะฮะตอนผมก็เป็นคนกลางนะก็อยากเรียนว่าทั้งสมศักดิ์ ทั้งปวินน่ะนะไม่ต้องไปซ่าอยู่ข้างนอกกลับมาประเทศไทยได้เลยฮะ คนไทยรออยู่ฮะ นะฮะและตอนนี้ คำสั่งหมายเรียกไม่มีความผิดแล้วนะขัดต่อรัฐธรรมนูญก็รีบกลับมาประเทศไทยนะฮะ ผมในฐานะคนไทยเนี่ยรออยู่แล้วก็วรเจตน์ก็ต้องแสดงความยินดีนะคณะนิติราษฎร์เมื่อก่อนดังมากเลย นะครับตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะไอเด็กรุ่นใหม่ที่อ้างตัวเป็นเด็กรุ่นใหม่คณะราษฎรราษฎรอะไรเนี่ย นะครับ ก็ออกมาเรียกร้องระวางเป้าหมายชัดเจนฮะเพื่อโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ตอนนี้ประเด็นประเด็นหลักวันนี้ก็คือนะฮะสองฉบับคำสั่งคสช.ก็ถือว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญไปเอาผิดต่อวรเจตน์ไม่ได้นั่นคือสิ่งแรก ประการที่สอง นะครับคสช.มีความผิดไหมสรุปก็คือไม่มีความผิด นะครับแล้วก็เอาผิดย้อนหลังคสช.ก็ไม่ได้ นะครับประการที่สามคนที่รับอานิสงส์เรื่องนี้มีใครก็มีสองคนนะสมศักดิ์ กับปวินนั่นหมายความว่ารีบๆกลับมาทั้งสองคน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
พระพุทธเจ้า เอา มโนและศิรกรานบพระภูมิบาลบุญญาดิเรกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็น ศิราพระพระบริบาล ผล พระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร ประสงค์ใด จงสฤษ ดัง หวัง หฤทัย ดุจไทย
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
แผ่นดินพื้นนี้ ให้ชีวีแก่หมู่เฮา เนิ่นนานยืนยาวมั่นคงและเสรี อยู่กินร่วมกัน ผูกพันเป็นน้องพี่ ช่องว่างไม่เคยมีระหว่างใจไทยเท่ากัน เหนือใต้ กลางอีสานไม่ทิ้งกันเมื่อมีภัย เคยหล่อรวมน้ำใจ หลั่งไหล เป็นสายทาน กำลังจะเหือดหายและกลายเป็นตำนาน หวนคิดถึงวันวานอยากให้มันย้อนกลับมา เมื่อใด จะรักกัน แบ่งปัน และห่วงหา ดังวัน เวลาที่ผ่านมาน้องคนไทย แผ่นดิน พื้นนี้ ให้ชีวีแก่หมู่เฮา วันนี้คงถึงคราวที่พ้องเราต้องร่วมใจ ปลดแอกความเกลียดชังที่ข้างค้างให้หมดไป จากผืนแผ่นดินไทยและก้าวเดินไปด้วยกัน เมื่อใด จะรักกัน แบ่งปัน และห่วงหา ดังวัน เวลาที่ผ่านมาเนอคนไทย แผ่นดิน พื้นนี้ ให้ชีวิตแก่หมู่เรา วันนี้คงถึงคราวที่พ้องเราต้องร่วมใจ ปลดแอกความเกลียดชังที่ข้างค้างให้หมดไป จากพื้นแผ่นดินไทยแล้วก้าวเดินไปด้วยกัน